สวัสดีค่ะ วันนี้นิตยสาร Lemonade คู่มือรีวิวอันดับหนึ่ง จะมาแนะนำเทคนิคเมคอัพ2ลุค2สไตล์ ไม่ว่าคุณจะเป็นสายไหน จะสายแบ๊วหรือสายแซ่บคุณเลือกแต่งตามได้เลย Lemonade จัดให้ แต่งหน้าหวานๆสำหรับสายแบ๊ว ลง CC ครีมให้ทั่วหน้า เกลี่ยด้วยนิ้วมืออย่างบางเบา จากนั้นปัดแป้งให้ทั่วหน้า เพื่อให้หน้าดู matte ขึ้น เขียนคิ้วบางๆ โดยใช้ดินสอเขียนคิ้ววาดโครงก่อน แล้วใช้สีฝุ่นเกลี่ยให้สีคิ้วสม่ำเสมอกัน อย่าลืมไล่ที่หัวคิ้วให้บางๆ ดู soft ๆด้วยนะคะ ใช้อายแชโดว์สีอ่อนที่สุดทาทั่วเปลือกตาและขอบตาล่าง กรีดอายไลเนอร์บางๆ จากนั้นดัดขนตาแล้วปัดมัสคาร่า ปัดแก้มสีชมพูจากไรผมมาหน้าแก้ม ทาลิปกลอสสีอ่อนใส แค่นี้ก็สวยแบ๊วโดนใจแล้วค่ะ สำหรับลุคสายแซบแค่เติมอายแชโดว์สีน้ำตาล ไล่ที่หางตาให้เข้มขึ้น และคัดเบ้าตาเพิ่ม จากนั้นกรีดอายไลเนอร์ให้หนาขึ้น และอย่าลืมกรีดที่ขอบตาล่างด้วยนะคะ ปัด shading สีน้ำตาลบริเวณช่วงกรามและโคนผม จากนั้นทาปากสีแดงก่ำ แค่นี้ก็สวยแซ่บแล้วล่ะค่ะ สามสิ่งนี้ต้องไม่ลืมนะคะสำหรับสายแบ๊ว 1. ดวงตากลมโต ขนตาหนาเป็นแพ 2. พวงแก้มระเรื่อสีชมพูอ่อน 3. ปากสีอ่อนแวววาว แค่นี้คุณก็เป็นสาวแบ๊วน่ารักแล้วล่ะค่ะ และ 3 สิ่งนี้ห้ามพลาดเลยสำหรับสายแซบนะคะ 1. ตาคม กรีดอายไลเนอร์เส้นหนาคมชัดเจน 2. shading ให้เห็นโครงหน้า 3. ลิปสติกสีเข้มกลบสีปากธรรมชาติ เท่านี้คุณก็ได้เป็นสาวแซบสมใจแล้วล่ะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าคงถูกใจกับเทคนิคที่เรานำมาฝากในวันนี้ ติดตามคำแนะนำดีๆเกี่ยวกับรีวิวทุกสิ่งที่ผู้หญิงต้องรู้ และการดูแลเสื้อผ้า หน้า ผม ได้จากนิตยสารเลมอเนดคู่มือรีวิวอันดับหนึ่งสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ